ครับก็จะลองเครื่องคูโบต้าสี่สูบรุ่นนิยมเหมือนกันนะครับรุ่นยอดนิยมแหละพูดง่ายๆ วี หนึ่งสี่ศูนย์ห้า โอ้สภาพนางฟ้าแล้วครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับคัดสวยๆให้ทางร้านเราเครื่องเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดจากญี่ปุ่นเดิมๆล้างให้สวยๆล้างมาก็สวยแล้วเครื่องมันสวยครับอ่า ทางร้านเราลองเครื่องก็ลองน้ำให้ทุกตัวซีลปั๊มลงปั๊มน้ำจะได้ไม่ไหม้นะครับไม่งั้นไปถึงมือลูกค้าแล้วไปใช้งานแล้วก็ประเก็นกรอบซีลปั๊มน้ำรั่ว น้ำมันเชื้อเพลิงก็ปล่อยไหลลงเหมือนเดิมนะครับถ้าเครื่องดีก็ต้องเร่งได้ปกติไม่ต้องใช้ติ๊กไม่ต้องใช้อะไรอ่ารุ่นนี้จะเป็นไดตะกอนด้วยนะ เดี๋ยวเราลองเครื่องเสร็จลูกค้าเอาปุ๊บเราจะลองไฟให้ด้วยเอ้าให้ฟังเสียงเลย โอ้โห อ่า ยอดครับเสียงมีควันเด้งไม่มีไหลครับ อ่าติดใหม่ๆยังไม่ไหลเลย ดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนค่อยเร่งนะครับโอเค น้ำมันขึ้นเลี้ยงกระเดื่องนี้ อ่ะเปิดแน่แล้ว เช็คดูว่ามีน้ำมันกระเด็นไหม โอเคครับเนี่ยเครื่องแจ๋วเครื่องดีมีน้ำมันกระเด็นครับผมอ่า ท่อระบายไม่มีไอไม่มีหลวมไม่มีดัน เร่งอีกหน่อยนึง โอเคโอ้ไม่ผิดหวังครับ สภาพ แจ๋วไม่ล้มไม่ดันไม่หลวมไป นี่ก็ขาดับได้นะครับ แรงอัดแรงเบี่ยงดีครับเวลาดับแล้วก็มีสวิตช์ไว้ต่อดับอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวครับ